สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะมาเจอกันกับคุณครูพี่แอมนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะลูกและสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาศึกษาในหน่วยที่3กันแล้วนะโดยหน่วยนี้ก็จะเป็นเรื่องของแรงค่ะซึ่งนักเรียนจะได้เรียนในหัวข้อเรื่องแรงลัพธ์นะคะก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเด็กๆมาทำความเข้าใจกับจุดประสงค์กันก่อนนะคะว่าหลังจากที่นักเรียนเรียนหน่วยนี้ไปแล้วนักเรียนจะได้อะไรกันบ้างนะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะจะมีด้วยกันทั้งหมด3ข้อด้วยกันข้อที่1นะคะเพื่อที่จะอธิบายวิธีการหาแรงลัพธ์ของแรงหลายแรงในแนวเดียวกันที่กระทำต่อวัตถุในกรณีที่วัตถุอยู่นิ่งจากหลักฐานเชิงประจักษ์ค่ะข้อที่2นักเรียนสามารถเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุที่อยู่ในแนวเดียวกันและแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุได้และก็สุดท้ายนะคะนักเรียนจะต้องมีความสนใจและกระตือรือร้นในการเรียนรู้ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะจากรูปภาพค่ะทั้ง3รูปนะคะคำถามก็เกี่ยวข้องกับแรงนะเพราะว่ารูปภาพทั้ง3รูปภาพเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับความหมายของคำว่าแรงค่ะโดยถามว่ารูปภาพข้างต้นเกี่ยวข้องกับคำว่าแรงอย่างไร เด็กๆดูค่ะกรณีที่1ม้าลากรถ กรณีที่2กับ3นะคะก็คือเข็นรถเข็นนั่นเองนะคะโดยทั้งหมดทั้ง3กิจกรรมเป็นกิจกรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับคำว่าแรงค่ะ สังเกตหรือเปล่า เกี่ยวข้องยังไงมาดูความหมายของคำว่าแรงกันค่ะสำหรับว่าคำว่าแรงนะคะในภาษาอังกฤษอ่านว่า force ค่ะหมายถึงสิ่งที่เข้าไปกระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเปลี่ยนแปลงทิศทางการเคลื่อนที่ค่ะซึ่งในที่นี้นะคะจากรูปภาพเราพบว่าเราสามารถที่จะควบคุมทิศทางการเคลื่อนที่ได้เช่นเข็นรถเราอาจจะเข็นไปทางซ้ายทางขวาหรือว่าทางตรงก็ได้นะคะแล้วก็ถัดมาเปลี่ยนขนาดของอัตราเร็วหมายความว่าเราสามารถที่จะเร่งอัตราหรือว่าความเร็วได้นะคะถ้าเกิดเราอยากให้วัตถุมีการเคลื่อนที่เร็วขึ้นเราก็ต้องออกแรงมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็คือความหมายของคำว่าแรงและนอกจากจะมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางกับขนาดแล้วเราพบว่ามันยังมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัตถุได้ด้วยตัวอย่างเช่นดินน้ำมันค่ะเราสามารถที่จะออกแรงบีบนะคะซึ่ง ลักษณะการบีบดังกล่าวเนี่ยจะทำให้รูปร่างของดินน้ำมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าการเกิดแรงเนี่ยหรือว่าการออกแรงนะมีผลทำให้วัตถุหรือว่ารูปร่างของวัตถุเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะคะซึ่งในที่นี้ค่ะแรงจะมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะตามผู้ค้นพบคำนิยามหรือว่าทฤษฎีของคำว่าแรงนะคะและเรามักจะใช้เครื่องชั่งสปริงก็คือรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อเอามาใช้ในการวัดขนาดของแรงนะคะเดี๋ยวครูจะมีการทดลองแล้วก็มีการเอาเครื่องชั่งสปริงเนี่ยมาใช้ในการทดลองกันด้วยนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ตัวอย่างเช่น สองรูปภาพนี้นะคะมันจะมีความแตกต่างกันแต่ มีการออกแรงเนี่ยเหมือนกันนะคะโดยรูปภาพด้านซ้ายมือค่ะเด็กผู้ชายคนนี้ออกแรงมากระทำต่อวัตถุก็คือตู้เพื่อที่จะให้ตู้เนี่ยเคลื่อนที่ไปทางไหนเอ่ยเคลื่อนที่ไปทางขวามือใช่ไหมคะแต่รูปภาพที่สองเราจะพบว่ามีแรงสองแรงก็คือเด็กผู้ชายสองคนเนี่ยออกแรงมากระทำต่อวัตถุโดยผู้ชายคนนี้ออกแรงดึงวัตถุไปทางซ้ายเช่นเดียวกันผู้ชายที่อยู่ด้านหลังวัตถุออกแรงผลักเพื่อที่จะทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางซ้ายเช่นเดียวกันนะคะอาจสามารถสรุปได้ว่ารูปภาพที่1มีแรง1แรงมากระทำแต่รูปภาพรูปที่2แสดงว่ามีแรงกี่แรงคะ มีแรง2แรงมากระทำต่อวัตถุเราจะเรียกว่าแรงย่อยนะคะก็คือแรงย่อย2แรงค่ะ ถัดมา ทิศทางการเคลื่อนที่ก็ไปตามแรงก็คือรูปภาพที่1ไปทางขวา แต่รูปภาพรูปที่2ไปทางไหนคะไปทางซ้ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทั้งสองรูปภาพเนี่ยเราจะพบว่าขนาดของแรงเราสามารถวัดได้จากขนาดของแรงที่เรากระทำต่อวัตถุหรือว่าออกแรงต่อวัตถุนั่นเองนะคะ ทีนี้การเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะเรามักจะใช้ลูกศรค่ะเพื่อแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุโดยหัวลูกศรเราจะแทนทิศทางแต่ถ้าเกิดความยาวของลูกศรเราจะแทนขนาดของแรงที่กระทำต่อวัตถุตัวอย่างเช่นถ้าเกิดลูกศรสั้นเด็กๆสังเกตไหมคะเนี่ยค่ะระยะความยาวของลูกศรสั้นตรงนี้หมายความว่าออกแรงน้อยแต่ถ้าเกิดความยาวของลูกศรยาวตรงนี้แสดงว่าออกแรงมากโดยหัวลูกศรชี้ไปทางไหนเอ่ยไปทางขวาแสดงว่ามีการเคลื่อนที่ไปยังทางขวานะคะเช่นเดียวกันตัวอย่างเช่น ผู้ชายคนนี้นะคะออกแรงเข็นกระบะทรายไปทางขวา โดยการออกแรง 20 นิวตัน ดังนั้นลูกศรที่เขียนได้หัวลูกศรจะต้องชี้ไปทางไหนคะ ชี้ไปทางขวานั่นเองนะคะ ขนาดของลูกศรจะบอกว่าขนาดการออกแรงเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ ดังนั้นเราจะต้องเขียน 20N หรือว่า 20 นิวตันเนี่ยไว้ด้านบนของลูกศรด้วยนะคะ ถัดมา ผู้ชายด้านขวามือค่ะออกแรงจูงหมาหรือว่าหมาจูง แต่ว่าที่แน่ๆนะคะการออกแรงเนี่ยออกแรง 30 นิวตันค่ะไปทางจริงๆแล้วไปทางด้านซ้ายนะคะตรงนี้สไลด์ผิดอยู่นะดังนั้นแสดงว่าลูกศรจะต้องมีความยาวกว่าลูกศรอันแรกใช่ไหมคะแล้วก็หัวลูกศรชี้ไปทางไหนคะไปทางด้านซ้ายนั่นเองค่ะพร้อมกับเราเขียนสัญลักษณ์เอาไว้ด้วยว่า 30N หรือว่า 30 นิวตันนะคะ พอได้นะคะ ดังนั้นความหมายของคำว่าแรงลัพธ์ค่ะแรงลัพธ์นะคะก็คือผลรวมของแรงย่อยนะคะหรือว่าผลรวมของแรงตั้งแต่2แรงที่มากระทำต่อวัตถุไม่ว่าจะให้วัตถุเนี่ยไปทางเดียวกันหรือว่าไปทางตรงกันข้ามนะคะแต่ล้วนแล้วแต่การออกแรงดังกล่าวเนี่ยมีผลทำให้วัตถุมีการเปลี่ยนแปลงก็คือการเคลื่อนที่เราจะเรียกว่าแรงลัพธ์นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอนะคะเอาไว้แทรกให้นักเรียนแนบเอาไว้นะคะให้นักเรียนเนี่ยไปศึกษาในคลิปวิดีโอนะเรื่องของกิจกรรมสองแรงร่วมใจนะคะเพื่อที่จะเอาผลการทดลองที่ได้เนี่ยมาใส่ในหนังสือในหน้าที่ 83 แล้วก็หน้าที่ 84 นะคะโดยกิจกรรมสองแรงร่วมใจค่ะมีจุดประสงค์เพื่ออธิบายการหาแรงลัพธ์ของแรงหลายแรงในแนวเดียวกันและสามารถวัดแรงที่กระทำต่อวัตถุโดยใช้เครื่องชั่งสปริงได้โดยปัญหาในการศึกษาในครั้งนี้ค่ะเราต้องการวัดแรงสองแรงที่กระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกันนะคะว่ามันจะมีผลอย่างไร ซึ่งสมมติฐานเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเมื่อแรงสองแรงมากระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกันผลของแรงเราก็จะต้องเอามา รวมกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูให้เราเนี่ยไปศึกษาในคลิปวิดีโออีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้เด็กๆเอาผลการทดลองที่ได้มาใส่ลงในหนังสือในตารางหน้าที่ 84 นะคะลูกพร้อมทั้งสรุปผลการทดลองที่เกิดขึ้นด้วยนะคะว่าผลการทดลองที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับแรงลัพธ์ได้อย่างไรนะคะฝากไว้ด้วยนะแล้วก็สุดท้ายนะคะมอบหมายงานก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะวิทยาศาสตร์นะคะหน้าที่ 82 ถึง 14 นะคะ ในหนังสือเรียนเลยนะ เด็กๆก็เอาผลการทดลองมาใส่ในตารางนะคะ แล้วก็ทำส่งครูพี่แอมในช่วงเปิดเทอม แต่ระหว่างนี้เด็กๆก็สามารถหลังจากที่เสร็จการบ้านแล้วถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งให้กับครูประจำชั้นได้นะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ อยู่บ้านก็รักษาสุขภาพอนามัยของตัวเองด้วย ออกไปไหนก็ใส่แมสแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ